มันน่ากินยังไงนะ
โอ้ยย่าชอบมากเมนูนี้เหมาะกับย่ามากหมูกรอบเนวดาย
Never Die อยู่แล้ว
ไม่ตายฉันจะกินหมูกรอบคือดีมากอร่อยมาก
ดีมาก
มันจะตายได้ยังไงล่ะคุณนี่สิ่งที่คุณเห็น
ย่า
อะไรอ่ะ
ไอติมหมูกรอบ
อันนี้ก็เพิ่งเคยจะเห็นละอะ
บ้า
เหมือนเหมือนหมูกรอบไหมหนัง
หนังเอ
ไอติมหมูกรอบ
อ
และไอติมนี้เป็นไอติมซีอิ๊ว
เหมือน นี่ไง
เหรอ
สุดยอดอร่อยมาก
เดี๋ยวเรามาลองกันอันนี้ว่าอันนี้ว่าหวานอร่อยแล้วใช่ป่ะแต่นี่ด้านหน้าย่าด้านนู้นเห็นไหม้
ย่าคิดว่าทำจากหมูกรอบ เออ อุ ยแบบ
เฮงปังปัว
ทับทิมกรอบเต้าถึง
นี่ พี่บูมบอกว่าเดี๋ยวบูมบูมรอเลยนะเดี๋ยวบูมต้องแบ่งกับแพทนะเพราะแพทขอพุทราเชื่อม
มาเลย
เออเออ
ขอทั้งโหลเลยเพราะชอบมาก
แค่ชื่อแค่ชื่อก็อยากกินแล้วเฮงปังปัว
แต่ก่อนที่จะไปเฮงปังปัวเชิญมาที่นี่ค่ะ เจ เอส Restaurant คุณเจเมื่อกี้ที่สับสับหมูให้เราหมูกรอบ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
พี่
คุณเจ
ครับสวัสดีครับ
เจมส์เล่าหน่อย
พี่เจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น่ากิน
ร้านของ
ครับ
มากอ่ะ
เราอะไรยังไง เจ เอส Restaurant
ก็ เจ เอส Restaurant เราอยู่นครปฐมนะครับริมทางรถไฟกันทีเดียวครับ
โอ้โหย่านหมูเลย
ก็
อืม
นครปฐม
ใช่ครับเราก็เลยมาเน้นเรื่องหมูกรอบเป็นหลักเลยครับผม
จ้าโอ้โห
แล้วสูตรหมูกรอบของเราอ่ะ
ยังไง
มันเด็ดยังไงพี่เจมส์
เป็นหนังบางครับ
วิคุณหนัง
เนื้อฉ่ำแล้วก็มันน้อย แล้วก็สายพันธุ์หมูที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นสายพันธุ์พิเศษด้วยครับ
อืม
อยากให้ดูค่ะ
อ๋อมีสายพันธุ์หมูพิเศษด้วย
ใช่ครับเป็น
แม่
สายพันธุ์ที่ปลอดยาปฏิชีวนะด้วย
เออเขาเลี้ยงแบบเขาเรียกแบบออร์แกนิกธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเป็นฟาร์มที่แบบว่าได้
นี่
โอ
รับการรับรองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
้
ใช่ครับ
คะว้าว
มัน
ได้รับการรับรองด้วย
พี่แทบจะไม่เห็นมันแทรก
ใช่ครับทานไปจะได้ไม่รู้สึกผิดครับ
เอ้ยคุณคัดยังไงเนอะได้หมูที่มันมันน้อยอย่างนี้
มันต้องมีแบบว่าเออหมูแบบไหนอายุเท่าไหร่ไซส์ไหนไหมจ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันเนี้ยก็มีสเปคด้วยนะครับตัวตัวหมูเนี่ยเราคัดพิเศษมาเลยนะครับควบคุมน้ำหนักวิธี
เนี่ยดูดิ
ค่ะ
การเลี้ยงนะครับแล้วก็ตัวสายพันธุ์เนี่ยคัดมาโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ อ่
อืม
ทำให้หนังบางเนื้อฉ่ำแล้วก็มันน้อยเห็นไหมครับมันแทรกเนี่ยน้อยมากๆเลย
า น้อยมากแล้ว
ที่สำคัญตัวเนื้อหมูปกติเราเห็นแบบนี้อะถ้าเกิดมันไม่มีมันอย่างเงี้ยหมูเนื้อจะแข็งไหมหมูนิ่มมาก
น้อยมาก ใช่มันจะแข็งๆของเราเนื้อนุ่มด้วย
ใช่ ใช่ละ
เนื้อ
ใช่ครับ
เนื้อนุ่มมาก
นุ่ม จุดเริ่มต้นก็คือจะอยากเป็นคนที่แบบชอบกินหมูกรอบอย่างนี้ไหมพี่
ใช่ชอบกินหมูกรอบครับแล้วก็เอ๊ะไปไปืกินร้านคุณป้าร้านหนึ่งแล้ว
อ ม
มันหมด
เออทำเองซะเลย
อืม
มันจืดเนอะมันอะ
กลับมาทำเองเลยใช่ครับ
งาน
ทำเองแล้วก็จนมาเป็นอันนี้เลย
ใช่ครับ
ในร้านเรานอกจากหมูกรอบแล้วเนี่ยเราก็เอาหมูกรอบมาทำเป็นเมนูอื่น
ใช่เรามี
เมนูอะไรบ้าง
ด้วย
หลากหลายเมนูเลยครับหลักๆของเรานะครับก็มีหมูกรอบทานเล่นนะครับ
จ้ะ
มีผัดหมี่กระเฉดหมูกรอบนะฮะ
อร่อยมากอันเนี้ย
หมูกรอบคั่วพริกเกลือแล้วก็
อืม
สำหรับสาวๆเลย ที่ชอบก็จะเป็นยำหมูกรอบปลาร้าอ่าอันนี้แบบสาวๆชอบเลยครับ
อืม
ยำหมูกรอบปลา
อร่อยมากบูมชิมแล้ว
เมื่อกี้ย่าชิมแล้วอร่อยมาก
น้ำยำเขาดีมาก
รวมถึง บางคนบอกว่าอ้าวไปแล้วถ้าเกิดแบบว่ามีแต่หมูกรอบเหรอมีอย่างอื่นไหมจ๊ะ
ไม่กินหมู
มีเมนูอื่นด้วยครับ นอกจากหมูกรอบแล้วก็จะมีอาหารไทยด้วย
นี่ค่ะ
ใช่มีอาหารไทยด้วย
อย่างอันนี้คือ
อันนี้กุ้งทอดซอสมะขามครับ
กุ้งทอดซอส
โอ้โห
แล้วก็ด้านโน้น
มะขาม
ท็อปฮิต
ก็จะมีกะเพราปูก้อนครับ เป็นไซส์จัมโบ้เลยนะครับ
อุ้ย
อืม
ทำไม
ก้อนเท่านิ้วโป้งเลยนะครับก้อนใหญ่มาก
ใส่ปูใหญ่มาก
ใช่ครับ
โอ้โห
ที่ร้านเราคัดเลือกวัตถุดิบอย่างดีเลยครับ
ดีมาก นอกจาก
มีหมึกผัดไข่เค็ม
เออ อะไรอีก
แล้วก็นี่แหละครับ ด้านหน้าเป็นหลนปูนะครับ
อื
แล้วปูอ่ะ
ม
คือแบบ ปูก้อนใหญ่มาก
เออหล่นปูคุณใส่ปูชิ้นขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วนี่รสชาติดีมาก อันนี้แกงส้ม
แกงส้มชะอมกุ้งเลยครับใช่
โอ้โห แล้วบนบนนู้นอีกอ่ะ
นอกจากอาหารไทยแล้วนะครับ
บูม
เรามีอาหารอิตาเลียนแล้วก็สเต็กด้วยครับ
เขามี โอ้ย
นี่
แล้วเป็นสเต็กถาด อันนี้เป็นสเต็กถาดที่ถาดใหญ่ที่สุดเลย
เราเสิร์ฟมาอย่างนี้เลยเหรอ
เสิร์ฟอย่างนี้เลยครับ
แล้วรวมสปาเกตตี้อันนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ รวมสปาเกตตี้ทานได้ประมาณ สี่ถึงห้า ท่านเลยครับ
โอ้โห
อร่อยมาก
เริ่ม
เยอะ
อร่อยมาก
เริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ทั้งถาดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
บ้าคุณ
ตายแล้วฉันชอบที่สุด
จริงครับจริงครับ
ประหยัดมากเนี่ยครอบครัวไป
แล้วชอบมากเลยอ่ะ ดิฉันขโมยไข่ดาวของสเต็กมากินข้าวกับ
อืม
แกงส้มได้
เนี่ยไอติม
ใช่ครับปกติ
มันคือไอติมอะไรจ๊ะ
ปกติเรากินหมูกรอบ เรากินเป็นของคาวอยู่แล้ว
ใช่
รู้สึกว่า เอ๊ะ เราเอาหมูกรอบมาทำเป็นของหวานได้ไหม ก็เลยปิ๊งไอเดียว่า เอ๊ะ เราเอาหมูกรอบมาทำเป็นของหวานดีกว่า
เออ
ก็เลยเอาตัวซีอิ๊วหวานเนี่ยที่เราจิ้มกับหมูกรอบที่เป็นสูตรของทางร้านเนี่ย ไปใส่ในไอศครีมเลยครับผม
ใจหายแวบตอนแรกคิดว่าจะเอาหมูหมูกรอบไปทำไอติมจริงๆ
จริงๆแล้วในในตัวไอศครีมเนี่ยก็มีกลิ่นของหมูกรอบเมเปิลไซรัปด้วยแต่จะเป็นแบบอ่อนๆบาง
อ๋อ คือคิดสูตรเมเปิลไซรัปอันนี้เองให้มันมีกลิ่นหอมหมูกรอบ
ๆ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ใช้เวลาถึง เก้า เดือนเลยครับกว่าจะได้
เก๋
มันจะต้องชิมสิว่ามันจะเป็นยังไง
ไอติมนี้มาใช่ครับ
น่าลองไหม
ย่าอร่อยมาก
เราจะมีห้าชั้นนะครับ
กรอบ
ก็จะมีหนัง มันเนื้อมันแล้วก็เนื้อ
เฮ้ย ไม่มีกลิ่นจริง
ใช่
ไอติมก็มีห้าชั้นเหมือนกัน
ห้าชั้นเหมือนกัน
เฮ้ยมันมีกลิ่นจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ มันจะมีกลิ่นซีอิ๊วนิด
ใช่ใช่
ก็คือซีอิ๊วที่เรากินกับตัว
ๆหอม เป็นความแบบ
ไอศครีมเลยใช่ครับ
รสชาติอูมามิอ่ะ
เออแต่ตัวไอติมเขาอร่อยด้วยอ่ะไอติมเขาอร่อย
ใช่ ใช่แล้วเก๋มาก แล้วที่สำคัญ
มีสองรสเหรอ
ร้านนี้เขามีสโลแกนด้วยนะ
ใช่ครับมีสอง
ว่า
เจ เอส Restaurant คืออร่อยบอกต่อไม่อร่อยก็อย่าบอกใคร
คือ ก็เก็บเอาไว้
มันก็จริง
เงียบๆไป
มันก็ตรงไปตรงมาเนาะ
แต่แต่ขออนุญาตบอกต่อเพราะอร่อยจริงเน
อร่อยมาก
ี่ย
ขอบคุณมากครับ
หมูกรอบฉ่ำมาก
เนี่ย
แล้วหนังกรอบจริง
มันดีอย่างเงี้ย
เฮ้ย แต่คุณมีแบบนี้
แล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้มีโอกาสไปนครปฐมต้องทำยังไงถึงจะได้หมูกรอบอะพี่
อยากสั่ง
เรามีหมูกรอบส่งทั่วประเทศด้วยครับ
เจมส์
อันนี้เห
อ่
ก็เป็นหมูกรอบแบ
รอ
า
บนี้เลยเป็นแช่แข็งนะครับ
นี่
เฮ้ย
เป็น frozen แบบนี้เลยนะครับ
หมายความว่าคุณเจมส์คือทอด
แล้วเอาไปถึงหนูต้องทำยังไงพี่เจมส์
คุณทอดแล้วนี่
ก็ใช่ครับทอดแล้วให้หนึ่งรอบนะครับ
หนึ่งรอบแล้ว เอาไปทำอะไรต่อคะ
ทำได้สองแบบเลยครับทั้งเอาไปทอดนะครับ
ค่ะ
เรามีคลิปวิดีโอการทอดให้ด้วย
อืม
หรือว่าถ้าอยู่คอนโดสะดวกสบายก็ใช้
เฮ้ย
air fry หรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยครับ
หรอ แล้ว
เออ
สองร้อยองศา
ก็จะเหมือน
สิบห้า นาทีเหมือนแบบนี้เลย
สองร้อยองศาใช่ไหมที่จะออกมาเหมือนแบบนี้เลย
ออกมาแบบนี้เลยครับ
คุณก็มีน้ำจิ้มให้
เนี่ยรส
ใช่ครับ
รสไม่ไหวเลยเอา
แล้วถ้า
อุ้ย
จริง
เกิดอยากจะไปที่ร้านพระนครปฐมก็น่าเที่ยวนะแม่
เออเออ
ไปร้านอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ
ร้านอยู่ริมทางรถไฟครับกระดีเดียวหลัง เส้นศิลปากรครับ
ไปวิ่งจากกรุงเทพไปแป๊บเดียว
เท่านั้น
ใช่ครับแป๊บเดียวเองครับ
เองไหมอะ แป๊บเดียว
ไป
ชอบ
เลย
แป๊บเดียวเลยนี่บุมทำอะไรจ๊ะ
ชอบความนุ่ม
หั่นง่ายด้วย
บูมเหรอคะ จะทำอะไรอะคะ
เขาก็หั่น กำลังจะบอกว่าเขาหั่นใส่จานให้กินแล้วออกมาเห็นหยิบกล่องคือ
กล่องมาแล้วเนี่ยคะ
ใช่ก็เห็นอยู่พี่เจมหั่นไปแล้วแล้วทำไมหนูหั่นอีก
รู้รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ครั้งนี้ฉันก็หั่นใส่กล่องเลยคะเพราะว่าหมูของเขา
คุณบูมเอากลับบ้านแน่ๆเลย
เออ
ว้าวคุณเจมส์
ไอพี่เจมส์จ๋าแล้วอย่างแพ็คอย่างเงี้ยไซส์มันต่างกันไหมราคาต่างกันไหมจ๊ะ
ถ้าจะมี
อย่างเงี้ย
สำหรับไซส์หนึ่งกิโลครับสำหรับแบบคนไปซื้อหน้าร้าน แล้วก็เรามีไซส์ใหญ่นะครับ ที่เป็นแบบ หนึ่งจุดเจ็ด กิโล หนึ่งจุดแปด กิโล ส่งร้านอาหารทั่วประเทศด้วยครับ
ว้
อุ้ย
ใช่เรามีราคาส่งด้วยครับ
าว อุ้ย
เนี่ยพอหั่นนะ
ถ้าเราเปิดร้านเราก็สั่งอย่างนี้ไปทอดให้ลูกค้าได้
สั่งได้เลย
ใช่ครับสามารถ
เลย
จบเลย
สั่งได้เลยครับ
แล้วบูมเป็นคนชอบมากเลยอะ
ว้ายดีมาก
อุ้ยแต่หมูกรอบพี่เจมส์อร่อยจริง
หมูกรอบที่
อร่อยมาก
ที่มันน้อยอะ
นะคะ
คือปกติหมูกรอบบางทีอะเรารู้สึกว่ามันมันเยอะแล้วเราเลี่ยนอะ
อ่า จ้ะ
ใช
นึกออกปะแล้วเรากินแล้วเรารู้สึกแบบว่าเราเป็นดารา
่
โอเค
สาวท่านหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรา
กิน
จ้ะ
จะอ้วนหรือเปล่าเอ
แล้วรู้สึกผิดใช
อ๋อ่
ไป
อันนี้ไม่ต้องเลย
อ
อุดหนุนอันนี้อร่อยจริงๆ confirm ต้องบอกต่อขอบคุณมากค่ะพี่เจมส์ค่ะ
อร่อยจริงมันน้อย ขอบคุณมากค่ะคุณ
ขอบคุณนะคะพี่เจมส์
มากเลยครับขอบคุณ
เจมส์
ค่ะ
มาก
ว้าวโอ้โหสะดวกจังเลยสวยจังเลยอะ
เนี่ย สะดวกมาก
ตายแล้ว
กาแฟหอมๆทำไมมันง่ายอย่างนี
ง่าย้มากย่านอกจากกาแฟนะคะแล้วก็อาหารที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะที่แพทเอามา spoil ทุกคนเนี่ยจะบอกเลยว่าทำมาจากนี่ค่ะน้องคนนี้เลยคือ
เหรอ
เดซี่จาก Coway ค่ะ
ดีมาก
ใช่ค่ะอุ๊ยอันนี้ใช่คุณคุณคุณเหลือเกินเครื่องนี้ของเกลเห
ใช
ใช
รอ เอ่ อเดซี่ไซส์เล็กนะคะนี่ค่ะสเปคครบเลยนะคะดีไซน์โดดเด่นกระทัดรัดแล้วก็สวยงามวางมุมไหนของบ้านคือสวย
่ จริง วางมุมไหน
จริง
จริง
ก็สวยเพราะว่าเขามีสีสีให้เลือกช่ำเลยจ้ามีสีฟ้าสีชมพูสีเทาแล้วก็สีขาว
ค่ะ ใช่แล้วแบบนี้นะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดหรือว่าครัวเล็กๆบ้านมุมครัวเล็กไงคุณโอ้โหหรือว่าคอนโดแบบนี้นะ
เออ
จริง
เดซี่ตอบโจทย์มาก
ดีอ่ะ
จริงค่ะแล้วบอกเลยนะคะว่าเดซี่เครื่องนี้ของน้องเกลนะคะทำน้ำได้ทั้งหมดหกอุณหภูมิเลยค่ะ
ค่ะ
อย่าง เก้าสิบแปด องศาค่ะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและไข่ต้มด้วยน้ำร้อนนะคะ แปดสิบห้า องศาค่ะก็จะชงกาแฟละลายน้ำแข็งอาหารที่แช่แข็งได้ค่ะ เจ็ดสิบ องศาค่ะก็จะเป็นชงชาร้อนนะคะแช่จานก่อนล้างเพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้น สี่สิบห้า องศาอุ่นนมสำหรับลูกน้อยค่ะแล้วก็เขาเนี่ยฆ่าเชื้อด้วย ยู วี อัตโนมัติด้วยนะจ๊ะ
อืม
อุ๊ยแถมนี่นะคะเขายังมี Sleep Mode ด้วยค่ะคือเมื่อไม่มีการใช้งานเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือจะช่วยในการลดพลังงานด้วยดี
เหรอ
ดีมากๆเลยที่สำคัญนะคะคือมีระบบป้องกันเด็กเล็กจากการกดน้ำร้อนด้วยค่ะ
อืม ดีมากแล้วยังมีก๊อกน้ำแบบยาวเป็นอุปกรณ์เสริมช่วยป้องกันน้ำกระเซ็นระหว่างกดด้วยคือดีทุกอย่างเลยอ่ะ
คือ Coway นะคะคิดมาให้แล้วนะคะเขาเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำ Subscription ที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่งไงคะและยังมีการดูแลที่มีบริการด้วยโคดี้ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งนัดวันเข้ามาทำความสะอาดและตรวจเช็คสภาพเครื่องอย่างมืออาชีพด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะจ๊ะราคาสบายกระเป๋าที่ใครๆก็เข้าถึงได้พร้อมความสบายใจจ่ายรายเดือนจบในราคาเดียวค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมย่าชอบตรงนี้เลย
เลิศมากรวมทั้งอันดับหนึ่งนะคะเรื่องศูนย์บริการที่มีมากกว่าสองร้อยสาขาพร้อมให้บริการทั่วประเทศแถมติดตั้งเร็วด้วยนะ
เอาเป็นว่าเครื่องนี้ของน้องเกลนะคะ Daisy ไซส์เล็กสเปคครบตอบโจทย์พวกเราทุกคนเลยจ้ะ
อืม
เครื่องนี้ของเกล
เครื่องไหน
เครื่องนี้ของมุมครบเครื่องเลย
โอ้โหแล้วเครื่องเขาเยอะด้วยอ่ะยังไงอ่ะ
นี่ค่ะครบเครื่อง
เยอะไป
เยอะ
เลยจัดแบบจุกๆเลยคุณจะเอาเครื่องอะไรใส่อะไร
เออเธอแบ่งพวกเราบ้างเครื่องนั้นน่ะ
เลือกมาเลยนะคะเบรกหน้าค่ะเต้าถึงในน้ำบัวยูสุที่มีขายที่ร้านนี้ร้านเดียวในโลกและในประเทศไทยคุณ
ฮะ น้ำบ๊วยยูสุ
อยากกินน่ะ
ถูกต้องนี่ขนมหวานที่ดาราสาวเลือกทานช่วงหน้าค่ะ
อ่ะงั้นเหมาะกับย่าแล้วล่ะ
เอาเครื่องไหนคะเครื่องนั้นของเกลเครื่องนี้ของบู